สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมเหมือนเดิมนะฮะ ไอเฟิร์สไก่ย่างแมนนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มันกระโดดไม่ได้ มันไม่มีที่ให้กระโดดอะมองไปด้านล่าง
ฝั่งขวามือผมดิ มันไม่มีที่ให้กระโดด
มันจะ อันนี้มันจะเป็น map ที่ผมหาเจอ บางช่องเขาก็เล่นไปก่อนหน้าผม แต่ว่ามันก็จะยาก อย่า นี่ไง ไม่ มันผ่านยากขนาดนั้นเลยเหรอ แม่งแพ้ไอ้นี่ เดินลงมา เดินลงมา มา ผมจะเล่นออบบี้ไม่เก่ง
กระโดด ถ้าเป็นแบบกระโดดอะผมเก่งอยู่ ไอ้นี่แบบ มันกระโดด
ได้ มันไปถึงวะมันไปถึง มันไป อืม คนเนาะ แบบนั้นแบบ อ้าย ไม่ชนแล้วโว้ย ตีแบบรัวๆแล้วเป็นไง นี่ very good นะ ฝากกดไลค์ให้ไอเฟิร์สไก่ย่างแมนด้วยนะ รูปช่องผมจะเป็นรูปไก่นะฮะ แต่ว่าถ้าผมลงคลิปมันจะเป็นรูปรูปหน้าผม ผมขอ ไก่โอ้ย เกมนะเกม มีคนล่วงไปด้วยจากระยะทางไกลสองร้อยเมตร ไม่สิสองร้อยกิโลเมตร ผมเสียวตกมากเลยท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดที่ผมเพิ่งเติม เพิ่งเติมใหม่ๆสดๆร้อนเลย ไม่ เอแชมป์ อะไรฟานี่ เราอาจจะทำให้เราตายช้าๆ เลือดกูลดเลยอ่ะ ไอ้หมอตัว โอ้ยง่ายๆ เฮ้ย อ้าวอืม เดินรีบเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไง ไปไง อ๋อ ต้องเดินมาด้านข้าง เพิ่งรู้ รู้นะเนี่ย นี่ไง เออ เออ เกือบตกแล้ว แม่งหวาดเสียวจริงๆ เพราะแม่งกระโดดไม่ได้ เดี๋ยวจะจะสูงไว้ไหม No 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 you you อย่าทำกับเราอย่างนี้ I I I know you what man นี่ผมเห็นคนอื่นเขาเล่น ผมเลยมาเล่นลงคลิปอย่างเงี้ย ไม่ถ้าผมไม่ไม่มีอะไรทำผมก็แค่มาลงคลิปไปวันๆ โอ้โหเลือดลดย่างเยอะ เซฟ เอ้ยไปไงอ่ะ สรรหาทำเนาะแม่ อันอันนี้ อันนี้ที่ผมจำได้มีคนเล่นไปก่อนหน้านี้ผมก็คือ พี่เซนเฟดแอเวอร์โหลดกับพี่คัชชา มันเป็นช่องผมโปรดผมเลย นี่นี่ผ่านมาได้ อันนี้ก็จะแบบกระดึบกระดึบไปเดี๋ยว เห็น โอ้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 มันหลบยาก
โอ้
นี่ความไว โอ้โอ้โน โอ้มันหลบยากมาก
ไม่อ้าอืมอืมมันหลบยากเกิน มันต้องเปทุม
นะมันจะโกง แต่ว่า ใจเย็นๆ ใจเย็นทำไมวะน่ะด้านหน้า คลิปคลิปนี้จะนานมาก เพราะอะไรรู้ไหม ผมจะเล่นจนกว่าจะผมจะเล่นถึงด่านที่หกสิบ เสี่ยวแท้วะ มาย่อมาย่อ โอ้โอ้ ไปอย่างสโลว์ครับด้านหน้า บอกเลยว่าบ้านผมโคตรเปทูมิน แค่ผมไม่เติมแค่นั้นแหละ โอเค เอาสักนายไม่ no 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 อย่าทำอย่างนี้กับเรา เอ้ยลืมไปไม่มี มันยากเกียวอะ อืม อ่าเกลียดเกมนี้อ่า พ่อมึง ใครเคยเล่นแบบคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ผมเกลียดด่านเนี้ยมันจะผ่านยังไงอะท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมมันจะผ่านยังไง ต่อยโซสับแม่ง มันจะผ่านยังไงวะถามจริง เนี่ย เนี่ย
แม่งจะผ่านยังไง
คนทำก็ทำเนาะ สรรหาทำไปเรื่อยแบบ ดูดีมันจะผ่านยังไงอะท่านผู้ชม ดูเดิน
ก็โดนเลเซอร์เนี่ยผมเกือบผ่านแม่งก็ไม่ผ่าน โอ้ยเนาะ ปวดประสาทแบบ เออ
สักทีไอเวน เอ้า อ๋อต้องไปด้านข้าง ปวดประสาทกับด่านเมื่อกี้ แม่งสรรหาทำไปเรื่อย และขอโทษด้วยที่มีคำหยาบนะ มันหัวร้อนจริงๆ อ่า
ฉันหาทำไปเรื่อยแบบ
อ้าว what แม่งหลบอย่างยาก มันต้องเล่นแบบชิปบล็อกอะ ใครผ่าน ใครผ่านบ้าง
ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาบอก
เนี่ยมันดัน มันผ่านไม่ได้หรอกด่านยากขนาดนี้ ทำไมช่องคนอื่นเขาเล่นแล้วผ่านง่ายวะ หรือว่าสีมือแม่งไม่มี หน้ามันโค้งยากมากอะท่าน มันจะผ่านยังไงอะ เนี่ย ผมเล่นอย่างนี้นะ ต่อย
สับแม่งให้พังเนี่ย
โอ้แม่งจะเอาโทรศัพท์แม่งไปทิ้งดีกว่าไหมวะเนี่ย มันจะผ่านไง โอ้ยแมป สรรหาทำไปเรื่อยนะมึง ผ่านแม่งซะสักที โอ้ โคตรสรรหาทำเลย ออกได้โคตรหัวร้อนนะท่าน ผมไม่แนะนำให้เล่นเพราะอะไร มีคน dislike เยอะเดี๋ยวผมออกไปผมจะไป dislike ช่องนี้ dislike คลิป dislike ใน map นี้ด้วย แม่งผ่านยาก
มาก
มันมีน้อยคนนะที่จะผ่าน ไอ้ตรงนี้มันเล่นอย่างนั้นนะ ใครผ่าน ใคร ใครผ่านครั้งเดียวแล้ว ใครเล่นด่านเมื่อกี้ด่านห้าสิบสี่ด่านเมื่อกี้ของผมอะ และครั้งเดียวผ่านอะคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนเงินให้ ห้าพัน เอาไปไว้เติมเกมก็ได้ ถ้าผู้ชมอยากใช้อะไรก็เติมไปห้าพัน เดี๋ยวผมเติมทัวร์นี่ไว้
ให้เลย ผมมีตังค์
แค่ผมไม่เติมเกม ถ้าใครผ่านในด่านเดียวได้เว้ยแก ผมให้ห้าพัน เติม TrueMoney Wallet โอ้โห อันนี้ผ่านง่าย อ้าวทำไมขึ้นไม่ได้ แม่งอยู่ด้านข้าง What the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผ่านยังไงตรงนี้ ผ่านได้ What the fuck ท้อแท้มากกับมัน ผมแม่งไม่เอาถึงด่านหกสิบหรอก ผมจะบ่นให้ท่านผู้ชมฟังอย่างเงี้ยแหละ ฟังความหัวร้อนของผม โอ้ยเจอไอ้เจอไอ้หมึกนี่อีกอะ เดี๋ยวโค้งยาก ผมเกลียดที่มันเป็นทราย
อย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เนี่ยมันผ่านยากมาก โอ้โห ผมว่าพอเพียงเท่านี้ คลิปหน้า
อยากให้ผมเล่นอะไรคอมเมนต์มา แต่คลิปนี้จบกันเพียงเท่านี้หัวร้อนมาก บายครับ จำชื่อช่องผมด้วย ไอ้เฟิร์สไก่ย่างแมน บายครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ